คำเตือนสำหรับคนที่ขับ บี เอ็ม ตัว M เป็นครั้งแรกนะคะ อืมพอเปลี่ยนเป็น Sport Plus แล้วเสียงท่อเร้าใจขึ้นค่ะทุกคน แต่ถ้าต้องการความดิบเลยดิบจ๋าเลยอ่ะอันเนี้ยก็ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับกำไรใจดีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถด้านหลังกำไรวันนี้กำไรจะนำมาในช่วงกำไรรีวิวทุกอย่างแบบจุใจเลยค่ะ รีวิวในรูปแบบของกำไรนะคะสำหรับ bmw m4 คันนี้นั่นเองแต่เดี๋ยวเราไปลองทดสอบสมรรถนะของตัวรถกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวทีเดียวเลยแล้วกันเนาะขึ้นรถกัน ทุกคนคะตอนนี้กำไรอยู่บนทางด่วนก็หาโอกาสที่จะมา test รถนะคะ วันนี้จะไปดูรถแถวพระรามเก้าพอดีสำหรับ bmw m4 เนี่ยกำไรต้องบอกเลยค่ะว่าการขับขี่ของเขาเนี่ยทำออกมาก็ถือว่าดีเยี่ยมมากในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีการพัฒนามาจาก บี เอ็ม ตัวซีรีส์สี่แต่ต้องยอมรับเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรูปโฉมภายนอกที่มีความสปอร์ตมากขึ้นสวยมากขึ้นนะคะ ยังรวมถึงเรื่องเครื่องยนต์สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ความจุ สาม ลิตรค่ะกำไมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่ขับอยู่ในโหมด comfort ยังไม่ได้ลองปรับเป็นสปอร์ตหรือ Sport Plus แอบได้ยินมาว่าพอปรับเป็นระบบ Sport Plus เนี่ยมันจะค่อนข้างกระชากดุดันมากขึ้นสำหรับเกียร์นะคะเขามากับคลัตช์คู่ตัว เอ็ม เจ็ด Speed เลยค่ะ เรียกว่ามีการเล่นเกียร์ที่สนุกมากเลยนะ เพราะมีถึง เจ็ด speed ให้เล่นด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวกำลังจะลองตบเกียร์เล่นดูแต่รอจังหวะรถโล่งๆหน่อยวันนี้กำไรโชคดีค่ะ รถไม่ค่อยติดนะคะทุกคน <laughs> ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แต่ฝนกำลังจะตกจ้า <laughs> เป็นใจทุกคลิปนะคะ ต้องบอกเลยว่าภายในคันนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ลงตัวมาก รวมถึงเรื่องตัวเบาะด้วยที่กำลังจะไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าเบาะ บี เอ็ม m4 นะคะ เป็นที่เลื่องลือกันเลยว่าเป็นเบาะที่ทำมาจากหนังแท้ มีการ custom ใหม่เฉพาะรุ่น บี เอ็ม m4 โดยเฉพาะ แล้วก็มูลค่าของตัวเบาะคู่หนึ่งคู่หน้าที่กำลังนั่งอยู่ตอนนี้นะคะ มูลค่าหลักล้านนะคะทุกคน <laughs> หลักล้าน แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือเขาทำออกมาได้ให้ความรู้สึกที่นั่งสบายกระชับ ไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่แคบจนเกินไป เดี๋ยวกำลังจะขยับโหมดค่ะทุกคนกำลังจะปรับเป็นโหมด ปรับเป็นโหมดสปอร์ตธรรมดาค่ะ มันก็จะให้ความรู้สึกว่ากระด้างมากขึ้นนะคะทุกคน ดิบมากขึ้น คือกำไลพูดตามภาษาของกำไลละกันนะ คือ Comfort เนี่ยมันจะเป็นโหมดทั่วไปที่ใช้ในเมือง ขับสบาย ขับสปอร์ต เครื่องนิ่ม แล้วก็ความกระด้างน้อย เพราะว่ามันเหมาะกับการใช้งานโดยสบายๆอะค่ะ แต่ว่าพอปรับเป็นโหมดสปอร์ต อันนี้คือเป็นมันจะมีถึง สาม ระดับนะคะ มีมีถึง Sport Plus อันนี้เป็นสปอร์ตธรรมดาก็รู้สึกว่ากระด้างมากขึ้น แต่ว่ายังไม่ได้แตกต่างจากตัว Comfort มากนักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยก็ไม่เปลี่ยนเป็น Sport Plus แล้วนะคะ ตอนนี้ อืมพอเปลี่ยนเป็น Sport Plus แล้วเสียงท่อเร้าใจขึ้นค่ะทุกคน ขับดีเลยอะรู้สึกเลยว่าคันเร่งมันแน่นขึ้นนะคะ ตอนนี้เกียร์อยู่ที่ระดับ เจ็ด แล้วนะคะ เบรกถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้หนึบมาก แต่ว่าเบรกของ บี เอ็ม ในโหมด Sport Plus เนี่ยกำลังคิดว่าก็โอเคนะ อาจจะต้องมีการกดลึกนิดนึงในระยะที่เราวิ่งแรงๆมากๆอะค่ะ สำหรับ บี เอ็ม คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ากำลังแรงม้าของเขาเนี่ยมีถึง สี่ร้อยสามสิบ กว่าแรงม้ากันเลยค่ะ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด วินาที เรียกว่าความเร็วเนี่ยดีมาก แต่กำไรยังไม่มีโอกาสที่จะได้เหยียบศูนย์ถึงร้อยถึง สี่จุดหนึ่ง นะทุกคน ยังไม่มีความสามารถในการขับขี่สูงขนาดนั้น ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากในระดับหนึ่งนะคะ แต่ เขาเนี่ยยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะเพราะว่าความกระด้างแล้วก็เสียงที่เข้ามารบกวนภายในตัวรถเนี่ย ค่อนข้างน้อยมากเลยถ้าเทียบกับรถสปอร์ตรุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าความเร็วของ bmw m4 เนี่ยสูสีกับซุปเปอร์คาร์บางรุ่นเลย ซึ่งกำลังคิดว่ามันก็จริงนะ แล้วก็แบบแอบขับสบายกว่าซุปเปอร์คาร์บางรุ่นด้วย เรียกว่าตอบโจทย์คนที่ชอบขับรถแนวสปอร์ต ขับสนุก แต่ยังคงชอบความสะดวกสบาย คันนี้ก็ตอบโจทย์มากในระดับหนึ่งเลยค่ะ แต่ถ้าต้องการความดิบเลยดิบจ๋าเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยตอบเท่าไหร่นะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะกำไลก็มาถึงที่ที่กำไลจะลงไปดูรถเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ ที เอ็น พี Car นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าก่อนที่กำไลจะลงไปทำธุระวันนี้นะคะ ก็ขอมาประเมิน แล้วก็รีวิวการขับ m4 คร่าวๆสำหรับกำไลคิดว่ามันเป็นรถสปอร์ตที่ขับสบายและยังให้feeling ที่สนุกแล้วก็กระชากในโหมด Sport Plus นะคะ ส่วนโหมด Comfort เนี่ยก็เหมือนขับรถทั่วไปเลย แต่ว่าจะมีความเร็วที่ดีกว่ารถทั่วไปค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ถามกำไลว่าระหว่าง บี เอ็ม m2 กับ m4 กำไลชอบคันไหนมากกว่า กำไลตอบตามความเป็นจริงในรูปแบบของกำไรใจดีเลยนะคะ คือกำไลรู้สึกว่า m2 เนี่ยค่อนข้างขับสนุกตอบโจทย์ กระชากพุ่งดิบมันมากกว่าตัว m4 m4 จะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างที่จะรักสบายขึ้นมาสักนิดนึง ชอบความเรียบหรูแล้วก็ชอบความขับนิ่มสบายกระด้างน้อย คันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่ดูกำไรใจดีรีวิวทุกอย่างนะคะแล้วชอบให้กำไรออกมารีวิวรถแบบนี้หรือรีวิวอะไรก็ตามแต่คอมเมนต์บอกกำไรด้วยจะได้มีกำลังใจมารีวิวแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำไรใจดีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กำไรด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ลงไปถ่ายรูปคู่กับรถสวยๆสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวแปะให้ดูแล้วกำไรไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ คำเตือนสำหรับคนที่ขับ บี เอ็ม ตัว M เป็นครั้งแรกนะคะ คุณห้ามลืมดึงเบรกมือเด็ดขาด เพราะว่า บี เอ็ม รุ่น M อ่ะเขาเป็นตัวที่ต้องเหยียบคันเร่งก่อน คลัตช์ถึงจะเริ่มทำงาน มันจะ step เกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ แล้วถ้าเราจอดรถในที่เนินสูง แล้วเราไม่ดึงเบรกมืออะไรจะเกิดขึ้น เฮ้ย <laughs> รถไหลค่ะทุกคน รถจะไหลแบบนี้นะคะ เพราะว่าฉะนั้นอันตรายมากๆค่ะ แล้วก็การออกเครื่องของ บี เอ็ม ค่ะ เมื่อเราเข้าเกียร์ปึ้ง เราต้องเหยียบคันเร่งรอรอบคลัตช์ทำงาน แล้วก็รถถึงจะทำการเดินหน้าหรือถอยหลังตามที่เราสั่งเกียร์ ที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมดึงเบรกมือ <laughs> ดึงแบบนี้